ได้ข้อสรุปกันสักทีนะคะพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่รอฟังความคืบหน้าการจ่ายเงินไร่ละพันที่ได้ตามข่าวมานะคะเพื่อนๆล่าสุดวันนี้นะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยว่าจะเริ่มโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะเริ่มโอนภายในวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และจะใช้เวลา ห้า วันในการดำเนินการให้ครบถ้วนทุกภาค เลยนะคะมาดูกันค่ะว่าการจ่ายเงินเป็นวันไหนภาคไหนได้รับนะคะวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในภาคเหนือ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในภาคกลางและภาคตะวันออกวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในภาคอีสานตอนบนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในภาคอีสานตอนล่างและวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคตะวันตกและภาคใต้เป็นการโอนเงิน ห้า วันนะคะเพื่อนๆตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามที่แจ้งมานี้นะคะ ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์เพื่อนๆคงรู้แล้วนะคะเพื่อนๆเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวคงทราบแล้วเนาะว่าจะตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางใดกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเพื่อนๆเตือนให้ระวังมิจฉาชีพเนาะย้ำนะคะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส และส่ง ไลน์ หาผู้ที่ได้รับเงินนะคะเพราะฉะนั้นระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ยังไงก็รอวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ตามที่ได้แจ้งไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวล่าสุดที่อัปเดตแล้วณวันนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่รอการคืบหน้าของการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ หวังว่าข่าวนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เจอกันในทุกๆคลิปเข้ามาทักทายกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ออนะคะออจะนำเสนอข่าวดีๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังอีกแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ